เป็นไงบ้าง intern ใหม่ใช่ไหมรพชสนุกไหม
สนุกค่ะ
เนี่ยผมดีใจมากเลยนะที่มีงานอบรม Thai Refer ขึ้น ผมพยายามทำมาตั้งนานแล้วแต่ไม่สำเร็จสักที ดีนะที่ช่วงนี้มีคนมาช่วย งานเลยพอเป็นรูปเป็นร่างได้บ้าง ผมละเบื่อมากเลยเนี่ยรพชชอบส่งเคสแปลกๆมา เช่น Closed fracture middle clavicle ส่งมานอกเวลาทำไมก็ไม่รู้ น้องเป็น intern ใหม่ ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะ
เคสเรานี่หว่า นั่นสินะคะ
น้องลองใช้ Thai Refer ดูนะ ผมว่ามันน่าสนใจมากเลย น่าจะช่วยคนที่อยู่รพชได้มาก เออ แล้วคราวหน้ามาอบรมอีกรอบ อย่าหลับนะ
ค่ะ
ไปกลับกันเถอะ เดี๋ยวผมอยู่เวรต่อ น้องครับมีเงินไหมครับ ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผมขอยืมมือถือหน่อยได้ไหม
มือถือเหรอคะ
เก็บนี่ โอเคจะช้าไม่มีทาง
นี่ค่ะ
อันนี้เบอร์โทรศัพท์ผมนะ ถ้าไม่แน่ใจอะไรโทรมาถามได้ตลอดนะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมด500 บาทครับ
เฮ้ย
ฮัลโหลไมค์ ช่วงนี้ดูเงียบไปนะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรหรอก
เออแล้วอบรมเป็นไงบ้างอะพอดีเราติดธุระน่ะเลยไม่ได้ไป
ดีสิดีมากเลยเนี่ยโปรแกรม Thai Refer ช่วยได้เยอะเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเขียนเองละดู EKG ที่โรงพยาบาลศูนย์ก็ได้ด้วย
แม่ เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นนะเนี่ย
เธอก็เหมือนกัน เนี่ยเสียดายที่ไม่ได้ไปอบรมด้วยกันลองใช้ดูหรือยัง Thai Refer อะ แต่น่าเสียดายเนาะน่าจะดูแลบแล้วก็ปริ้นแลบได้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลา refer ไปเขาน่าจะบอกเราได้ว่ารับหรือไม่รับ แล้วก็ถ้าไม่รับเนี่ยน่าจะประสานงานส่งต่อไปโรงพยาบาลอื่นให้เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เออลืมไปก็เธอมันไฮเทคอยู่แล้วนี่ไม่ต้องไปอบรมก็ได้น่าอิจฉาจริงๆแล้วคราวหน้าเนี่ยไปอบรมต้องไปให้ได้นะ
ได้เลยเราไปแน่ๆ เออว่าแต่ช่วงนี้เราไม่ค่อยเจอกันเลยเนาะ หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันบ้างไหม
เอาสิวันไหนล่ะ
อืม เดี๋ยวนะ งั้นอาทิตย์หลังอบรม Thai Refer ดีไหมเธอพอจะว่างหรือเปล่าอยู่เวรไหมเนี่ย
อืมวันนี้เหรอเออเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ตารางเวรยังไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ตารางเวรออกแล้วค่อยบอกอีกทีแล้วกันเนาะ อืมงั้นแกแค่นี้ก่อนนะไว้ค่อยคุยกัน
โอเคงั้นไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีแล้วกันเนาะ โอเคจ้ะ สวัสดีจ้ะ
ไม่มาอีกละ
ขอขอบคุณทุกคนที่มาเข้าร่วมงานอบรมในครั้งนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักคนคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ช่วยเข้ามาให้งาน Thai Refer ของเราเป็นรูปร่างขึ้นมาได้ ขอเชิญนายแพทย์วัชรพงศ์ปวงแก้วด้วยครับ
สวัสดีครับทุกท่านผมนายแพทย์วัชรพงศ์ ปวงแก้วนะครับก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มามีโอกาสมาช่วยเหลืองานนี้นะครับก็ช่วงที่ผมอยู่รพชนะครับก็มีโอกาสได้รู้จักกับอาจารย์จิรวัฒน์ ก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ สวยครับพี่ ก็นี้ก็เป็นวันนัดที่เรามีกันนะ
ฉันโดนตามละ แค่นี้ก่อนนะ มีอะไรแกก็ไปบอกเกมแล้วกันนะ
วัชรพงศ์ พอดีอาทิตย์หน้าผมมีอบรมอีกที่นึง เดี๋ยวคุณช่วยอบรม Thai Refer แทนผมได้ไหม
ไปก็ได้ครับอาจารย์ ครับ สวัสดีครับ โทษนะครับน้องเห็นพี่ใหม่ไหมครับ
อ๋อเห็นออกไปเมื่อกี้แล้วครับนะครับ
อาจารย์ครับ ผมคิดว่าเราน่าจะอัปเดต Thai Refer เวอร์ชันถัดไปโดยน่าจะแก้ตามนี้นะครับ
ดีครับอืมนี่นะ ผมเห็นด้วยครับ
นี่ใหม่ เธอจำได้ไหมอ่ะที่วันนั้นเราบอกว่าเรามีอะไรจะบอก คือเราทำ Thai Refer มาช่วยเธอแล้วนะ แล้วเธอรู้ไหม มันจะไม่สำเร็จได้อะถ้าไม่มีความคิดเห็นดีๆจากเธอ ขอบคุณมากนะใหม่
ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณแก งั้นเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราไปกินข้าวกันนะ
จริงเหรอ เธอเลี้ยงนะ
เฮ้ย หารกันดิ
2 ใน 3ก็ได้อะ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมา ย